อืมดีแล้วดีแล้ว
มาดูกลางคืนบอกแล้วช่วงนี้แกรอไงก็นั่งเขียนงานตอนคืนแล้วตอนเช้าไป
ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอัดแฟบอยู่นะครับ
อ่า แล้วเราเตรียมจะแพ็กกันหรือยังเนี่ยเห็นตอบไปแล้วนี่ใช่ไหม
กำ
เอ้า
เจ็ดสิบห้ามาไม่ใช่เหรอนาย
กระดูกพี่ข้าวตันเนี่ย
พุทธาโต
โอ้ย
เอ๊ะรู้สึกเหมือนอะไรผลักปิว
อืบเอาเอ็มพีหมดหมอแบ
ไม่สู้แล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ลงมาเอ๊ะ
ลงมาลงมา
บอกลงลงแล้วเนี่ย
มันไส้มันไส้มันไส้
โอ้ย
เฮ้ยเออ
มาไปสิกันต่อ เป็นพี่จะหมดแล้วโอ้ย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 วิ่งวน
อีกประมาณสามนาทีอาวุธพี่สุชินจะพังหมด
<laughs>
<laughs> กลายเป็นของธรรมดาสามัญ
เอาไม่ตายด้วยอุ้ยข้าวเต็ม
อิว ติดตูดอ่ะ
เต็มเลย
ไปเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อิว อิวโอ้
โอ้ย
อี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 
จะบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ edit edit วิดีโอของ เอ่อ Premiere Pro ไว้ด้วยแถมอัดแฟบอีกต่างหากเครื่องเครื่องไหวได้ไงปะเนี่ย
พี่ใช้โปร
ก็ดีแล้วนี่
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อัจฉา
อืม
ผ่านมาสองคน
โย้ย
เวะ
โดดข้ามไม่เป็นนะ
นี่นี่พี่ข้าวกระโดดทางนี้ได้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปโดดให้
เอ๊ะ
ตรงนี้จริงๆก็ขึ้นได้นะ ที่จริงตรงนี้ขึ้นได้นะ
ไม่ได้เล่นนานมากค่ะทำ
อะไรข้ามหัว เนี่ย พี่ข้าวหาย พี่ข้าวหาย นี่นี่นี่กองกองกอง
ยิง
เออ ผาด
เออเออช่างเถอะไม่ได้มาได้เท่าไหร่ก็ได้
<laughs> นี่อันนี้โดดง่ายสุดพี่ข้าวถ้าอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
เนี่ย
คือ
เราไม่รู้เราเรา
มันไม่ไป
เราไม่รู้เราหลบแล้ว
<laughs>
เราไม่รู้เราหลบแล้วเราหลบอยู่
เย้ได้แล้วแล้ว แล้ว
ตอนนี้เราหลบอยู่
อยู่ไหน
เราหลบอยู่
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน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 
จับเอ ไม่ถึง
พี่ข้าวเสียงหวานกว่าเนติกันเนี่ย
กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
อืม อย่างหน้าบัตรปันเนี่ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ดีนะ ตั้งแต่อยู่มหาลัยมาความแค้นไม่เคยจางหายไป
กูกูรอดแล้ว
พี่ข้าวเสียงหวานมากอะ เสียงหวานกว่าเนทเยอะเลย
เออเดี๋ยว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 
เสียงได้เหมือนเด็กผู้ชายมากอะ
อืมอยากเสียงเหมือนผู้ชายมากกว่า
เออสลับเสียงกันไหมพี่ข้าวเสียงพี่หวานมากเลยอะ
น่าจะ
หวานหวานแบบหวานผู้หญิงแบบหวานเลยอะโอ้โหอิจฉา
มันไม่มันไม่ได้เข้ากันนะดิ
<laughs> เออนะ เมียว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 
ห้องจีเด็กอ้าวกำอยู่ไหนวะ
เมียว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 
ตอนแอบยังไงเนี่ย
เมียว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 
อ้าจิม
เอ้ย ตรงข้ามกับใบบอลเลยนะเนี่ยรู้เปล่า เอื้อ
พี่ก้าเหลือพี่ก้าคนเดียวแล้ว อัด
ข้าวคอเลยคอเลย
ขอเลยเหรอ เอื้อไม่ทัน
ว้าว
เย้
แตกเบย
เต็ม
เย้แตก
เต็ม เอาตรงๆสองคำเต็มหัว
ไอโหมด burning out เป็นยังไงอ่ะ
อันไหน
เบิร์นเอา เบอร์นิ่งเอา
เห็นหน้าเว็บแบบมีบอกบทใหม่มาอะไร burn burn สักอย่างนี่แหละ burn เน็ตป่ะใช่ไหม
เมียว
ด่าหรือเปล่า ไหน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 
จิม
จริง
อู้ ไม่ตรงไม่จิ้มมาใช่ไหม
จิม
จิ้มมาไหนพี่ทุบไปครับโอ้
ว้า ว้า
เรน จิม เรน
อื้อหือ
Come on
อย่าอย่าผมอย่าผมว้าว
โอ้ไม่ถึง อ้า
เออไอพีหมด
ไม่ถึง
เอ้าพี่ไม่ถึงพี่เข้าปีนต้นไม้แล้วอะ
เอโอ กิ้ง
เอ๊ะอะไรวะแวบ อะไรวะแวบ
อ้าวเอสพีไม่พอไม่ขึ้น
ไม่รู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่แน่
ยังกะหลิง
เหนื่อย
เอ้ยหมุนทางนี้เป็นได้ด้วย ตูดตูด
หืม
แล้ว
พี่ข้าวเดี๋ยวนะคุยข้าวก่อนไหม
อยู่ไหน ต้องตาลายแล้ว ไม่ได้เล่นเกมประเภทนี้นานมากตายังไม่ชินเท่าไหร่แฮะ
ไอตูด โอ้ยไม่เป็นไง
Two one
ไปแล้วงอนแล้ว
เออ
งอนเรา
ร่วง
แงง
พี่ข้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้คราวหน้า
พี่ข้าวอย่าทำผมพี่ข้าวอย่าทำผม
ปัจจุบันหัวน้ำเงินพี่
เออ
ถอนไปแล้ว ตอนนี้
โอเคต่อกับทีดีลุยโลด
เอากำ
เปล่าไม่หลุดบอกมาเปลี่ยนชื่อเฉย
อืม เอะด่านนี้มันโอ้ <laughs> เป็นด่านที่ที่ไม่ถนัดที่สุดในสามโลก
ๆหา
พี่ข้าวเล่นทันด้วยเหรอด่านนี้
ด่าน
เอากำขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นยังไงวะ
ไม่เคยวิ่งทันเนสเลยอะ
กำ
เอาคืนมาเอา เอาลงไหนวะ
โหมดทัดโหมดทัดดาวไม่เคยสู้ปอมได้เลยอ่ะ
เออ
โอ้ thank you teacher
เอาเหมียวเข้าส่งส่งปะปีทำไมเนี่ย
thank you teacher
อย่านะ อย่านะ อย่าทำเขานะ
จิ้ม
เอ็กอะไรปะปีเป็นเอ็กเหรอชอบเอ็กเหรอ
แต่ไม่เป็น
จิ้ม
เออไม่ทันอีกแล้ว อ้าว บันไดค่อย
<laughs>
หยุดนะ แอะ หยาบมาก
นี่สิคนคนคน เล่นเป็นนี่ ทีทีดีเมื่อเช้าเราเล่นกับใบบอลเราเราสู้ใบบอลได้นะหมดปืนด้วยแต่ว่า
อืม สะพานไปทางสะพาน
มันพี่พังแล้วอ่ะ ติวติวติว
พี่พังใส่หนูทำไม
โอ้โห ลงมา
พอพอได้ไปเดี๋ยวเฮียแกก็ลงมาเองแหละ
แอะ ปรับเขาปรับ balance หรือยังเนี่ย
อุ๊ย
มา
จำ
มามา
พี่เข้า พี่เข้าไปแล้ว
ล่วง
ไม่เอาบอลกันเหรอ
ไม่รู้ไม่สนงอน
หลักฐานรวย อึ๊บ
อึบ
โลไปแล้ว โลไปแล้ว
คือ
อยากจะเอาปืนสอยคนจริงๆนะ
โอ้ย โอ้โห เต็มหัว
พี่เข้าขึ้นมาพี่เข้าขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
วิ่งขึ้นก็ได้
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาพี่เข้า
ตืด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  นั่นแหน อึ๊บ
ไม่รู้เลย เอื้อ
ลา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 
พี่ข้าวอยู่ไหนวะ
พี่ข้าว
เห็นละ
เอ๊ะพี่ข้าวใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์ ฟันทีเดียวพังเลยเฮ้ย ลำแสงนั่นอยู่ที่ใด มองไม่เห็นแล้วแบบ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 
แอ นแอน
แบบแบบ ไปไหนนะ
อยู่ทำไมอะไร
วิ่งไม่ทัน
ไปเลยพี่ไอพีมหมดแล้วนั่นแหละไปเลยไปเลย
โอ้ย
ไปเลย
มันแง
ไปไหนฮะอ่ะล่วง
ลงเหวอีกแล้ว
พี่มาพี่มา
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
ไม่เข้า เอื้อ ไปเร็วไปเร็วพี่ข้าวเข้าไปแล้ว
อ้าวเอสพีไม่มีวิ่ง
พี่บอก
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ทีม
เอาตรงๆเอาตรงๆนะ
เอวไหนหมดว่า
เล่นเล่นเอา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 ตรงเอาตรงๆนะเล่น
ทำไมมันเล่นอยู่แค่นี้มันดูวุ่นวายจังวะ
เล่นเวลาเนี้ยมันน่าจะง่วงนะแต่เล่นกับพี่เนี่ยไม่ง่วงแล้ว
เล่น เล่นอย่างกับสิบหกคน
อึ๊บ
เอาล่วง
เขาล่วงแล้วไปเร็วไปเร็ว
วางลงเหวอีกแล้ว
พี่อ้อมก็ได้นะพี่นี่นี่นี่อ้อมนี่
มา เดินยากเย็นเหลือเกิน
ไป เอื้อ พี่ข้าวเร็วไปไปเร็ววิ่ง วิ่งเร็วเอวิ่ง
ยิ้ม
เยอะใช่ไม่ได้เป็นประโยชน์มาก จิ้ม
นี่คืออะไรอ่ะอ้อ เราอยากได้ยินกรี๊ดเวลาตาย
เรื่อง
ไม่ของสนุก
เรื่องเรื่องนี้เนทจะไม่ยุ่ง
อ่ะ มันมาแล้วอ่ะลงเหว ยิ้ม ยิ้มโอ้โห แอะ ลืมไปแล้วก็แคนเซิลได้ ไม่ทันแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะหลงทาง อ้าว เดี๋ยวทันเราอยู่ใน
นี่นี่มาฆ่าตัวตายใช่ป่ะ
ทัน
หยิบหยิบผิดไม่ใช่ไม่ใช่จะบอก
ผิดทาง
จะจะบอกจะบอกว่าหยิบผิด
เขาเขา ไปอยู่คนเดียว
อึ๊บ
ชี้ เอื้อ
ไม่ อิง
เอื้อ
แอะ คามินอ้าวเออไม่ทัน เออ
อ่าสะใจเลย
เอาไว้ก่อนเถอะ
อยาก
พี่อย่าฝากนานหนูเหนื่อย
อยาก อยากจะให้มีอีกสักคนหนึ่งแต่จะเล่น Charger มากเลย
เปิดห้องเชิญชวน มามะมามะ
One and go
ปะปีตั้งชื่อห้องว่ารหัสอะไรดี เราเขียนว่าฝึก
มันแห
อืม
ฝึกครับ
อ้าวหยุด
ตูดตูด
อ้าว
ไปแล้วอ่ะ งอนเล่า
อ้าว
พี่เข้าไปอะ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ย
เย่เย่
บอลหาย
ใครก็ไม่รู้สอนต่อยเสยเหมียวเนี่ย
จะบอกความจริงๆนะเอาจริงๆโดนโดนตั้งแต่เบสบอลพิซซ่าตบแบมคูอะ
ไป
<laughs> พี่ข้าวช่วยหนูด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างกับพี่นี่แหละ
เอาเหรอ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไอ้แม น
พี่เข้าเปิดทาง
เขาฉีก
เย่เย่สบายแล้ว
ไปโลดไปโล
ทางโล่งแล้วเป็น
ด
ดูมันดูมัน
ทางสว่าง
ดวนร่วมมือกันดูมัน
กระดิบกระดิบ กระดิบ กระดิบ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 
อ้าว
กระดิบทีละนิดกระดิบกระดิบสอง
อยู่หน้า
เกิดยังเนี่ยถามจริง
อยู่หน้าประตูเห็นดาวปะเห็นน้องดาวปะ
แล้ว
เห็นแล้ว ทำไมเราวิ่งทางเดียวกันตลอดเลยพี่ข้าว
นั่นน่ะพี่ <laughs> เพราะพี่โดดไม่เป็น
ไม่ไม่ตอนตอนเกิดมามันวิ่งได้สองทางทำไมเราวิ่งทางเดียวกันตลอดเลยงง
โอ้มันไปนู่นแล้วเอ้า ลงเหว
ไม่เป็นไรฟันตูดทีนึงมีความสุข
แอะ
เข้าบ้านไป
ไม่ได้เล่นเทคเตอร์นานแล้วแฮะ
เขาบ้าอะไรตายเลยอะตูดโหดร้ายมากอะ
<laughs>
เย้ยิ่งขึ้นคนละทางแล้วดีใจ
Let's go แมนแมน
พี่ข้าวพี่ข้าวพุ่งไปลงลาเลย
พี่ข้าวทำดีมาก พี่ข้าวสะกิดตูด
โอ้ ยติดบล็อก จิ้มจิ้มเออ
พี่ข้าวติด
บังกันทำไมอ่ะ
คนผิด
ปีนกล่องมันช่างยากเย็นเหลือเกิน
เอ๊ะอะไรข้างหลัง
โอ้ไม่ทัน
อืมจะทำได้หรือเปล่านะ อืมกดไม่ค่อยจะติดด้วยมั้งอะ
เอ๊ะ
ติดปะ
ไม่ติดไม่ติด ถ้าติดก็เฮ
มันก็จะปิวไงก็แค่ปิวเองไม่มีอะไรมาก
เอากำ
อ้าว
อ้าว
Enemy is coming
วิ่งแล้วพุ่งกลับที่เดิมทำไม
เอา ไปบุกก็ได้
บุกเลยลำใสอยู่ไหน
เอาไป บอลบอลหาย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ที่ฐานเลย เห็นไฟแวบๆข้างบนหรือไม่แวบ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 
อ้าวพี่บอดอะโอ้ สวัสดี
นาย
Critical
เดี๋ยวนะที่ฐานใคร
ไปไหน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 
ที่ฐานใคร
ไปไหน
ยืนงง ยืนงงเอ๊ะที่ฐานใคร
ไปไหนอะ วิ่งไปไหนอะ
เย่ เย่ เย่
โอ้ three two
โอ้ยเสียงพี่ข้าวหวานจังเลย
พอ ที่ญี่ปุ่น จะเป็นว่าอันทายไปฮะ
เห็นอะไรแดงๆแวบๆใส่ตาฝาด
หาที่ อากำ
อ้าว เมาส์หัน
แก
เมาส์หันหันพลาด อะไร ไม่เป็นไรไม่ใช่ฉันหรอกไม่ใช่ฉันหรอก
ทำไม
ไม่ใช่ฉันหรอก
ฝากไว้ก่อนเถอะป้อม
ไม่ติด
ถูกแล้วนี่ เอาลวง
ไป
ทำไมยากเหลือเกิน
ข้าวเอาบอลแล้วไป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 แล้ว
ลาลาลา
อ่ะ
หมดกันเมืองฉันดังน้ำตาริน เจ็บโอ้ตื้อตื้อตื้อ
ไปแล้ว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 
อึบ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 
ร่วมมือดีแล้วกันคู่นี้
ลาลาลา ลอแลลอแล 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 โอ้
พี่เข้าไปไหน
เข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้ย
เย่เย่นั่งกังไก่อะ
เข้าเลยเนาะ
เขาโลด ได้ฆ่าคนแล้วมีความสุข
เออ
ค่ะ โอ้โห
ลำบากจุงเบย
ดูท่าเต้น
มันลำบากจุงเบย
อันท่าสนาม
พี่ข้าวเป็นฝ่ายบุก
ปักฐานรวย โอ้โห มืด
ว้าวมันไปแล้ว
ฐานพังอ้าว โอ้
แวบแวบใส่พี่ข้าวเหรอ
แหนน
สะพานสร้างไม่รู้จักเวลาเวลาเลยเดี๋ยวเหอะ
เอากำ
พี่ตาพี่ตาอีกแล้วโอ้ยอย่าทำตู้อย่าทำผมอย่าทำผมโอ้
โอ้น้อง
อย่าเข้ามานะ
แอะ กดระวัง
อย่าเข้ามาเรารู้นายโดดไม่ได้ เรารู้นายโดดไม่ได้
โอ้ย แหนนแหนนแหนนจิ้ม
<laughs> จิ้ม แทงมัน
ตุ๊ก
เอ๊ะ
เออติด
โก้โก้
โอ้ยเอสพีไม่มีแล้วอ๋อดึงดึงดึง งำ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 
แหนน
เราไม่ไปทางนั้นแน่เดี๋ยวล่วง
เออล่วง
ล่วงแล้วล่วงไปแล้ว อย่าเข้ามา
เปิดไม่โดน
ทำไมมันโดดขึ้นยากเย็นอะไรขนาดนี้ อึ๊บ อึ๊บอยู่ไหนแล้ว
ไม่กดดัน ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาแล้วอย่ามอง ไม่ต้องละ
จิม
ไม่ทันแล้วพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย ไหนเรามาคุยกันหน่อยสิ
<laughs> คุยกันด้วยไม้เป็นบอล
ติวติวติว
เออ
ปันตู อึ๊บ
บอลค่ะขยะแตะเอื้อ
โอ้
อยู่ไหน
ฝากด้วย Enemy coming
เรื่องนี้เหมียวจะไม่ยุ่ง
ไอ้แม่ อ้าวกำบริเซนแล้วใครเฝ้าฐานล่ะ เฮียโก้
เอื้อ
เฮจิเข้าฮิต
รู้สึกว่าเราเราก็หลบไม่เก่งนะทำไมเราหลบเหมียวไม่พ้นวะเอ้ยทำไมเราหลบพี่ข้าวไม่พ้นวะ
มาสิมาสิรอเล่
เอื้อ
ไม่น่ารอเล่เลย
เอื้อ
เออ
โอ้ย
โอ้เออ
พี่ข้าวแอบถึงนะเนี่ย
Come on come on เอ้ย อีกหนึ่ง
มาดิ มาดิ
สามสิบวิสุดท้ายมันบรือ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
<laughs>
ลอง
ยังไงก็แพ้อะเพราะว่าแต้มฝั่งนี้มัน
ห้าวิสามวิสองหนึ่ง
โอ้โห
ศูนย์
ยังจะเน็กรอบต่อไปได้อีกเหรอ
จบแล้วไป
ทุบพี่ข้าว ทุบพี่ข้าว
โอ้
ตอกตอก
โอ้
ตอก ตอก
ทำไมได้ดูพี่ครับทำไมพี่เข้ามาฟินฟิน
พี่เป็นมาโซเหรอ มันเป็นพี่ฟินจังเลย อ้าวไงชนะล่ะอ๋อแต้มรวม
แต้มรวมแต้มรวม
เย่เย่
อาวุธพังอีกหนึ่งชิ้นเรียบร้อยเลย